สิวัฒน์ครับ และนี่คือนักศึกษาใหม่ในเทอมการศึกษาใหม่ของเราครับ เทอมสามครับ สวัสดีอัดนะครับเชิญนะครับอุ้มอยากนั่งใกล้เพื่อน มาเลยครับมาเลยนางรำขยับหน่อยครับนางรำขยับหน่อย มาครับคุณอยากนั่งกับเพื่อนคุณคนไหนคุณเชิญเลยครับแพรวาเชิญครับ นั่งใกล้ๆเพื่อนเราหน่อยสินางรำอ่ะแพรวามีแพรวามีบันได เออเออเออ โอเค อ่ะ ก่อนอื่นเลยครับนี่คือเจ็ดนักศึกษาใหม่ ที่มากับเทอมการศึกษาใหม่ เมื่อเรามีนักศึกษาใหม่ปั๊บเราขอถ่ายภาพรวมรุ่นกันก่อนเลยดีกว่าเพราะว่าวันนี้เรามีรุ่นผีรุ่นพี่มาด้วยเออเออ ขยับเข้าไปก็ได้นะลูกถ้าอยากมองใกล้ๆขนาดนั้นเออเข้าไปเออแพรวาถ่ายรูปนับยังว่านางรำมีกี่ตัวเออโอเค อ่าฮะ โอเคครับเดี๋ยวทีมงานจัดนิดนึงนะครับเออยายยายยายพร้อมเดินอ้อมไปนั่งฝั่งนู้นไหม ยาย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 ลงหน่อยครับยายยายเดินอ้อมนิดนึงแล้วตาเถิบหน่อยอ่าโอเคแล้วสาวนักศึกษาใหม่ขยับเข้าไปใกล้ๆตานะลูกยายไปประกบพี่มาร์คของเรานะฮะอ่าโอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราถ่ายภาพรวมรุ่นกันสักนิดหนึ่งฮะทำเนียบรุ่นในวันนี้เชิญครับพี่พี่สื่อมวลชนครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับนักศึกษาใหม่ของเรามาแล้วถ่ายรูปแล้วอย่าลืมติดแฮชแท็กนะฮะ